ช้ำใจเสียบ้างก็ดีเหมือนกัน ด้วยตัวเรานั้น มันไม่จำไม่จำไม่จำ อยากไปรักเขา ทั้งที่เรานั้นคนต้อยต่ำ คนชาวนาหน้าตากรานดำ จึงช้ำไม่มีความหมาย เขาเรียงเคียงคู่สู่การวิวาห์ หมดทางไขว่คว้า เอาเขามาแนบใจแนบกาย ผู้หญิงสวยๆ คนร่ำรวยเข้ามาก้าวก่าย คนจนๆ ดิ้นรนแทบตาย อย่าหมายว่าจะมีหวัง ยืนมองเรือนหอ เขาอยู่ภายใน พอเขาดับไฟหัวใจแทบคลั่ง ให้วิวรา น้ำตารินหลั่ง ต้องรีบหันหลัง เดินหนี ยิ่งมองเห็นภาพ ยิ่งพาทุกข์ใจ แทบทนไม่ไหว เพราะหัวใจช้ำจนสิ้นดี เขาคงสุขสันต์ เพราะเป็นวันส่งตัวเขานี้ ยามเขาเพลินสุขาวดี เป็นอเวจีของเรา ยืนมองเรือนหอ เขาอยู่ภายใน พอเขาดับไฟหัวใจแทบคลั่ง ให้วิวรา น้ำตารินหลั่ง ต้องรีบหันหลัง เดินหนี ยิ่งมองเห็นภาพ ยิ่งพาทุกข์ใจ แทบทนไม่ไหว เพราะหัวใจช้ำจนสิ้นดี เขาคงสุขสันต์ เพราะเป็นวันส่งตัวเขานี้ ยามเขาเพลินสุขาวดี เป็นอเวจีของเรา